ไม่มีเยี่ยวท้ายเรือแต่กูบอกเลย มีคนเยี่ยวหน้าบัลลังก์แน่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตคดีแตงโมล่าสุดวันนี้นะครับศาลมีคำพิพากษายกฟ้องลุงอัจฉริยะนะครับ สิ่งที่เราเข้าไปพิสูจน์ตั้งแต่ปี หกห้า จนถึงปัจจุบันปี หกแปด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราพิสูจน์ว่าแตงโมไม่ได้ไปปัสสาวะท้ายเรือ และไม่มีการตกเรือ บาดแผลที่ต้นขาขวา ข้อพับเข่าขวา ขาต่างๆ ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีมีเรือลำที่สองมาเทียบ ข้อมูล จี พี เอส ถูกการแก้ไขสะพานซางฮี ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีแต่เวลาจริงๆคือ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีภาพถ่ายเดียวของกติก ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีที่ไปออกรายการโหนกระแสเป็นภาพถ่ายเวลาเท็จเจอแตงโมวันที่ ยี่สิบหก แต่ลงใบ วันที่ ยี่สิบสี่ เท็จแอบนำศพออกมาจำลองซึ่งผิดหลักวิชาการซึ่งเขาไม่ทำกันโดยคุณหมอธวัชชัยนำคดีแตงโมขึ้นสู่เวทีโลกรับรองผลชันสูตรบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือฝรั่งเขาหัวเราะครับพิมพ์ Google ก็ได้คดีแตงโม ยู เอส เอ สิบห้า ประเทศรับรองผลชันสูตรแตงโมตามหลักฐานการประชุมลหกสิบแปดและสิ่งที่เราพิสูจน์ทั้งหมดถึงแม้จะเป็นข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาในคดีแตงโมแต่มันคือหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่เคยโกหกใครมีเพียงคนเท่านั้นที่เลือกบิดเบือนความจริงหลังจากนี้ After Shock เกาะให้ติดแน่นๆนะกระดุมเม็ดแรกมันถูกแกะแล้ว